ก่อนจะมาเป็นร้านขายยาที่มีสาขาทั่วประเทศ ฟาสซิโน เริ่มต้นจากร้านขายยาหน้าโรงพยาบาลศิริราชที่มีชื่อว่า เภสัชสัมพันธ์ จากนั้นจึงมีการพัฒนาร้าน ขยายสาขา และเปลี่ยนชื่อมาเป็น ฟาสซิโน ดังเช่นทุกวันนี้ ปัจจุบัน ร้านขายยาฟาสซิโนมีมากกว่า หนึ่งร้อย สาขา นอกจากนี้เรายังเป็นร้านขายยาเจ้าแรกและเจ้าเดียวของไทยที่มีระบบแฟรนไชส์เต็มรูปแบบ ทำให้ลูกค้าทุกท่านมั่นใจได้เลยว่า ท่านจะได้รับบริการที่ได้มาตรฐานเดียวกันจากฟาสซิโนทุกสาขาทั่วประเทศ ฟาสซิโน เราใส่ใจเรื่องคุณภาพของสินค้าเป็นอย่างมาก สินค้าทุกชิ้นล้วนผ่านการคัดเลือกอย่างพิถีพิถัน เพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดมาไว้ในร้านของเรา พนักงานทุกคนของเราผ่านการฝึกอบรมอย่างเข้มข้น ด้วยหลักสูตรเฉพาะของฟาสซิโน ให้ทุกคนได้มีความรู้ ความเชี่ยวชาญ และความใส่ใจ เพื่อมอบประสบการณ์ที่ดีที่สุดให้ลูกค้าคนสำคัญของเรา ฟาสซิโน ต้องการยกระดับสุขภาพของคนไทยทั้งประเทศ ให้ทุกคนเข้าถึงสินค้าและบริการด้านสุขภาพได้ง่าย และรวดเร็วกว่าเดิม ลูกค้าสามารถซื้อสินค้าของทางร้านเราได้ทุกที่ทุกเวลา ผ่านทางเว็บไซต์ fascino dot co dot th ไม่ว่าจะเป็นการเปรียบเทียบคุณสมบัติและราคา หรือจะสั่งซื้อสินค้าและชำระเงินผ่านทางออนไลน์ แล้วรอรับสินค้าที่บ้านได้เลย หากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสินค้า ท่านสามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ของเราได้ง่ายๆ ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น call center แชทผ่านทางเว็บไซต์ Facebook และ ไลน์ เรามีทีมเภสัชกรผู้เชี่ยวชาญ และเจ้าหน้าที่คอยให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการใช้ยา ข้อมูลผลิตภัณฑ์ต่างๆ รวมถึงให้คำปรึกษาปัญหาสุขภาพ หากลูกค้าไม่สะดวกสั่งสินค้าทางออนไลน์เอง ก็สามารถแจ้งให้เจ้าหน้าที่สั่งซื้อสินค้าให้ได้เช่นเดียวกัน มีลูกค้าจำนวนมากมาหาเรา หลังจากญาติซึ่งเป็นผู้ป่วยใกล้ออกจากโรงพยาบาลไปรักษาตัวที่บ้าน แต่ไม่รู้ว่าจะต้องซื้ออุปกรณ์อะไร และต้องเตรียมพื้นที่อย่างไรบ้าง ฟาสซิโนจึงทำโชว์รูม หรือห้องตัวอย่างสำหรับดูแลผู้ป่วยติดเตียง หรือผู้สูงอายุที่ช่วยเหลือตัวเองได้น้อยลง ให้ลูกค้าได้เห็นว่าสินค้าแต่ละชิ้นนั้นมีหน้าที่อย่างไร สำคัญหรือไม่ เพื่อให้ทุกท่านได้เลือกสินค้าที่ตรงกับความต้องการมากที่สุด นอกจากนี้เรายังมี Wheelchair Track แห่งแรกและแห่งเดียวในประเทศไทย ที่ให้ทุกคนสามารถทดลอง Test Drive วีลแชร์บนพื้นผิวที่แตกต่างกันไป เพื่อให้ง่ายต่อการเลือกวีลแชร์ที่ตอบโจทย์การใช้งานได้ดีที่สุด และเพื่อสานต่อความตั้งใจที่ฟาสซิโนต้องการยกระดับสุขภาพของคนไทย เราจึงมีหน้าร้านรูปแบบใหม่ ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์รักสุขภาพของคนยุค Next Normal ให้ทุกคนเข้าถึงการดูแลสุขภาพได้ง่ายขึ้น และนี่คือ Fascino Plus ร้านขายยาโมเดลใหม่ที่ไม่ต้องป่วยก็มาได้ ด้วยบรรยากาศอบอุ่น ผ่อนคลาย มีอาหารและเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพคอยให้บริการ พร้อมบริการให้คำปรึกษาปัญหาสุขภาพ โดยเภสัชกรแบบส่วนตัวในห้อง ไพรเวท ฟรี นอกจากนี้ยังมีกิจกรรม Healthcare Workshop ให้ได้ร่วมสนุกกันอีกด้วย ฟาสซิโนเป็นเชนร้านขายยาสัญลักษณ์สีส้มที่เต็มไปด้วย passion อยากทำให้ทุกคนหลงรักในประสบการณ์การดูแลสุขภาพที่เราตั้งใจมอบให้ และเรายังคงมุ่งมั่นพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อสรรหาสิ่งที่ดีที่สุดมามอบให้ลูกค้าคนสำคัญของเรา แล้วพบกันที่ฟาสซิโนใกล้บ้านคุณ